โอ้ยเกาะตรงนั้นเลยลูก เออเออไปขึ้นบนหลังคานั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ
ทีมกู้ภัยอุดรธานีไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ ได้น้องหมูกลับมา หลังหวิดดับเกือบจมน้ำ ตั้งชื่อใหม่ว่าน้องบุญรอด ไปติดตามเรื่องราวสุดน่ารักนี้ได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นหมูของเขา
ได้เพราะ อืม
เออ
ทีนี้เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีหมู เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียน
เออ
อืม
อืม
อ่า มันอยู่ค้างอยู่บนเหล็กข้างบนนะครับ เหล็กตาข่าย เขามาขอร้องให้เรา
เออ
อาคารโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้กินอะไรมาสี่ห้าวันแล้ว ผมก็เลยคุยกับพี่ยอดว่าเอายังไงดี พอเอาลงมาปุ๊บเขาบอกว่าเอาไปเลย
อ๋อโรงเรียนบอกไปเลย
ใช่ครับ เขาบอกว่าเอาไปเลย เอาไว้นี่ไม่ได้ ไม่มีที่เลี้ยง มันมาจากไหนไม่รู้
อืม
มันลอยน้ำมาเขาบอกอย่างนี้ครับผม
ครับ
ทีนี้พวกเรา ก็ต้องเอามาครับ
ต้องเอามา
ใช่ครับ
อืมหมูตัวนี้ยอดตั้งชื่อว่าอะไรนะ
ไอ้ไอ้บุญรอด ไอ้รอด
ตัวผู้หรือตัวเมีย
<laughs> ตัวผู้ เฮ้ยตัวผู้นั่นไงมีนมเปล่า
ตัวผู้ตัวผู้
เหรอ
ตัวผู้ตัวผู้
แล้วเราจะเราจะทำไงกับหมูตัวนี้ต่อไป
ต่อไปเราก็เอาจะหาที่ให้เลี้ยงอย่างอย่างอย่างเช่น
หาที่ หาที่ให้ให้อยู่ครับแบบไม่ เราจะไม่ฆ่าครับ เราจะหาที่ที่ปลอดภัยให้อยู่
จะเอาไปเลี้ยงที่ไหนอ่ะ
ก็ไม่แน่ครับอาจจะให้ยอดชายเอาไปเลี้ยง
ตั้งใจไว้
เพราะว่ายอดชายมีบ้านสวน
บ้านสวน
มีวัด
มีวัด
เอาไปให้วัดหลวงพ่อขอเอาไปเลี้ยง
ก็ เดี๋ยวไปถามหลวง
อ่า
อ่า
พ่อก่อน ถ้าหลวงพ่อเอาแล้วก็
อ่าฮะ
ฝากหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อไม่เอาก็พี่ยอดจัดการ
ทางทีมกู้ภัยก็เผยนะคะ ถ้าเจ้าของที่แท้จริงของน้องบุญรอดมา ก็มาเอาได้เลย ยันไม่ฆ่า เลี้ยงดูไว้อย่างดี เราไปติดตามเรื่องราวสุดประทับใจนี้กันต่อค่ะ
สมมติเจ้าของหมูเขาติดต่อกลับมายังไงไหมเจ้าของหมูที่หาดใหญ่
ถ้าเขาอยากได้ก็ต้องส่งกลับให้เขาเออ
ก็ก็ก็ถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขามาเอาอะครับ
<laughs>
เนาะ
แต่คงคงไม่มีแล้วมั้งเพราะว่าสภาพ
ไม่มีไม่มี
ที่นู่นมันเลวร้ายก็ไม่มีที่เลี้ยง
ครับ
ขนาดคนก็ยังยังอยู่ยากอยู่
หมู คือเราไปเห็นคนที่เขาเรียกเราเขาอยู่บนตึก แบบว่ามีคนเจ็บคนป่วยอย่างเงี้ยครับเขาเรียกเรา
อ่า ขอขอข้าวขอน้ำ
ถ้าเราไม่ไปพอเราจะไปคนนี้คนนี้เรียก คือมัน
บุญ
ใจเราอยากช่วยทุกคน อยากช่วยให้ได้ทุกคนเนาะแต่ว่ามัน
ส่วน ส่วนส่วนมากไม่
พวกเรามีมีทีมงานไปแค่ไม่กี่คนเนาะเราก็เอาที่ที่ช่วยได้ตรงนี้ปุ๊บพอเราไปปุ๊บเราก็กลับมาใหม่อย่างนี้นะครับ ก็
ส่วนส่วนมากไม่มีข้าวกินนะข้าวข้าวไม่มีเขาอยากได้ข้าวกินอย่างเดียว
ไม่ ไม่มี
อืม
พี่ยอดได้ยารักษาโรคไปแจก
เออเออได้ยายาสำคัญ
ยารักษาโรคยาแก้ไข้ยาของเด็กของผู้ใหญ่เอาไปให้พี่ยอดได้ไปเยอะอยู่ครับ
อืม
คิดว่าตอนนี้หาดใหญ่ต้องการความช่วยเหลืออะไรมากที่สุด
ตอนนี้ก็ อ่า
ผมว่าลดน้ำนะตอนนี้นะ
ไม่เป็นพวก
เขาจะล้างเมืองไง
เออ
อ๋อ
เขาทำความสะอาด
แต่พวก กับข้าวเขาก็ยังต้องการอยู่เนาะ
ครับเพราะว่าที่นั่นมันทำอะไรไม่ได้เริ่มต้นเริ่มศูนย์ใหม่
ครับ